สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านชุมชน สวนกล้วยนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายฮะกับประชาชนนะครับ ที่เป็นชุมชน อยู่ใกล้กับทางรถไฟสายใต้นะครับ บรรยากาศยามเช้าทุกคนก็จะมาออกกำลังกายกันนะ นี่เป็นสวนสุขภาพ เดี๋ยวแอดนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมขบวน ธรรมดาที่ สองหกศูนย์ นะครับ ซึ่งเดินทางมาจาก สถานีน้ำตกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย จะมาผ่านชุมชน สวนกล้วยแห่งนี้นะครับ สวนสุขภาพแห่งนี้นะอยู่ติดกับ ทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวแอดจะจะพาไปห่างกันไม่กี่เมตรนะครับ นะชีวิต ยามเช้านะครับของ ชุมชน สวนกล้วยก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็มี การสันทนาการกันนะครับทำกิจกรรมบางคนก็ค้าขายนะครับในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวไปดูขบวน สองหกศูนย์ กันครับที่ สะพานเกือกม้านะครับ บริเวณ ชุมชนบ้านสวนกล้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากสวนสุขภาพมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับ อยู่บริเวณชุมชน บ้านสวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมขบวน สองหกศูนย์ กันนะครับ อันนี้ก็เป็น สาธารณสุขนะครับ ประจำ อำเภอบ้านโป่งนะครับ อันนี้ ก็อยู่ติดกับทางรถไฟนะฮะ เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่านู่น สะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ ที่แอดถ่ายขบวนให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ชมบ่อยๆนะครับ ก็อยู่ติดกับชุมชนบ้านสวนกล้วย ครับเพื่อนๆ ตอนนี้มาอยู่ที่ใต้สะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวขบวน สองหกศูนย์ นะฮะจะมาทางด้านหลังของแอดนะครับ เดี๋ยวไปรอชมกันนะครับ ครับแล้วก็มาแล้วนะครับสำหรับขบวนธรรมดาที่ สองหกศูนย์ นะครับ นะครับมาทางพุ่มไม้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ หลังวัดดอนตูมนะครับ เป็นโค้งที่ ออกจากสายกาญจนบุรีมานะครับ วันนี้ทำขบวนโดย ปู่ จี อี เค นะครับ วันนี้หมอกลงแบบจางๆนะครับ ภาพอาจจะ เบอร์เบอร์ไปนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ปู่ จี อี เค นะครับ เครื่องยนต์Cumminsนะครับ เค ที สามแปด แอล นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แรงม้านะ ขนาดความจุเชื้อเพลิง สามพันห้าร้อย ลิตรนะครับ กำลังผ่านสะพานเกือกม้าชุมชน บ้านสวนกล้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ ปู่ จี เค สี่ศูนย์สามแปด ทำขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ โอ้โห ปู่มาแต่เช้านะครับ สายนี้ต้องยกให้เขาจริงๆ ตั้งแต่แอดไทยสายนี้มานะครับ เพิ่งเห็นอันสตอมนะครับทำขบวน สายน้ำตกนะครับ ครั้งเดียวเองนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นปู่ จี อี เค ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ปู่กำลังพาขบวน สองหกศูนย์ ลอดสะพานยกระดับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะจอด ที่ชุมทางหนองปลาดุกด้านหน้านะครับ ห่างจากจุดสะพานยกระดับประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ก็จะถึงสถานี ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ